สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์ 8 นาที เย้ การแพทย์ 8 นาทีครั้งนี้ครั้งที่ 830 ของจริงนะครับนะเมื่อวาน นั่งคำนวณผิดนะครับ ก็วันนี้การแพทย์ 8 นาทีก็ เปลี่ยนสักนิดนึงนะครับ ปกติวันอาทิตย์นะเราจะเป็นวันตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้เนี่ย Clubhouse เขาแบบฮอตมากๆเลยนะฮะ ก็ไปใช้เวลาใน Clubhouse นานพอสมควรน่ะ วันนี้ก็เข้าไปประมาณสัก 3 ชั่วโมงนะฮะ เพอเอิญเป็น panelist เนาะก็ ไม่สามารถออกมาได้นะก็อยู่ในนั้นประมาณสัก3 ชั่วโมงเลย3 ชั่วโมงกว่าด้วยนะฮะ ก็ ไม่มีเวลาตอบคำถามประจำสัปดาห์จริงๆนะนี่ก็ตีหนึ่งแล้วนะครับ โอเค ก็เลยขออนุญาตยกตอบคำถามอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้แทนนะครับเนาะ อย่างไรก็ดีวันนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะฮะเอามาจากนี้ พามพาม กลับหน้ากลับหลังอีกแล้วนะฮะ The Pregnancy and Lactation Labeling Rule นะครับ ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งครรภ์และการให้นมนะครับ การ เรียกเลเบลยาเนี่ยว่าแบบยาเป็นแบบจัดอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหนอย่างเงี้ยครับ คือ เท้าความก่อนปกติในสมัยก่อนนะครับ เวลาผู้หญิงจะได้รับยาอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ เราต้องรู้ว่ายานั้นเนี่ยเป็นยากลุ่มไหน กลุ่มไหนของหมอหมายถึงไม่ใช่ว่า รักษาโรคกลุ่มไหนนะ แต่ต้องกลุ่มไหนตามที่องค์การอาหารและยาของอเมริกันเนี่ยให้คำจำกัดความ สมัยก่อนเนี่ยเขาแบ่งเป็น A B C D X เนี่ยย้ำอีกทีนะฮะ A B C D X คืออะไร ในสมัยก่อนเราแบ่งงี้ แบ่งง่ายจำง่ายนะครับ A คือปลอดภัยในคนนะครับ B boy คือปลอดภัยในคนไม่ปลอดภัยในสัตว์มีข้อมูลนะครับ C cat คือไม่ปลอดภัยในสัตว์นะครับ เดี๋ยวนะ C cat โอเค แล้วก็ไม่ปลอดภัยในสัตว์ แล้วก็ไม่มีข้อมูลในคนนะครับ D dog คือไม่ปลอดภัยในสัตว์ และไม่ปลอดภัยในคน แต่ จะเป็นต้องใช้ยาตัวนั้นจำเป็นต้องใช้รักษาโรค ส่วน X เนี่ยก็คือไม่ปลอดภัยในสัตว์ ไม่ปลอดภัยในคน แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้นะครับ เมื่อก่อนเราแบ่งกันอย่างนี้นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้เขาได้เปลี่ยนไปแล้วนะ อเมริกานะครับ ได้เปลี่ยนไปแล้ว ในปี 2015 เนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนวิธีการจัดกลุ่มนะครับ ที่หมอบอกไปเมื่อกี้เนี่ย A B C D X เนี่ยนะครับ ให้เป็น เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูนะ นี่ ให้เป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนใช่ไหมคนท้องเนี่ยนะครับ A B C D X เนี่ยเขาแบบให้รวมกับ ในช่วงคลอดและการคลอดนะครับ อันนี้รวมนะรวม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 นะครับ ให้กลายเป็น pregnancy ส่วน lactation การให้นมก็เป็นอันนี้ปึ๊บ อันที่ 8.3 อันสุดท้ายที่หมอจะมาพูดเล่าสู่กันฟังนี่คืออันนี้นะฮะ เดี๋ยวขอเปิด นี่นะครับ female and male เอานี่อยู่นิ้วนี้ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ female and male of reproductive potential นะหมายความว่าอะไร เนี่ยครับ อยากให้รู้วันนี้นะฮะ ว่าผู้หญิงทั่วไปที่จะกินยาเนี่ยต้องรู้นี้ โอเค ต้องรู้ 3 อย่างนะ ต้องรู้ 3 อย่างนะครับ ยาที่จะซื้อกินเนี่ยต้องบอก 3 อย่างนี้เลย อย่างแรกคือ ผลการตั้งครรภ์เป็นอย่างไรนะ อันที่1นะครับ อันที่2แนะนำให้ใช้การคุมกำเนิดแบบไหนนะครับ ระหว่างที่ใช้ยา อันที่3ผลเกี่ยวกับเรื่องของภาวะมีบุตรยาก ทำไมต้องบอกงี้ เพราะว่าเขาบอกว่า ยาบางตัวเนี่ยเนื่องจากมันมีผลกับเด็กผลกับเด็กนะครับ เพราะฉะนั้น จะกินยาตัวไหน ควรจะ test ก่อนนะควรจะ test ก่อน โดยเฉพาะยากลุ่มที่มีผลกับตัวอ่อนนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะฮะ อันที่1ต้องมีผล pregnancy test อันที่2 contraception คือการคุมกำเนิดนะฮะ ระหว่างที่ให้ยาอยู่เนี่ยอย่างน้อย 2 สัปดาห์หรือว่าโดสสุดท้ายของยาเนี่ยการให้ยาครั้งสุดท้ายเนี่ยควรจะคุมกำเนิดไว้ หมอยกตัวอย่างเช่น วัคซีน นะ MMR หัดเยอรมันนะหัดเยอรมัน ข้อมูลแนะนำเลยนะครับ ว่าหลังจากฉีดยา หลังจากฉีดวัคซีนไปแล้ว 1 เดือนเนี่ยควรจะคุมกำเนิดนะควรจะคุมกำเนิด เหตุผลเพราะว่า ตัววัคซีนนะครับ อาจจะส่งผลทำให้ทารกที่เกิดท้องขึ้นมาเนี่ยเกิดความพิการได้นะเพราะนั้นก็ต้องคุมต่อเห็นไหมอันที่ 1 pregnancy นะครับเรื่องการตั้งครรภ์อันที่ 2 เรื่องของการคุมกำเนิดอันที่ 3 เรื่องของภาวะมีบุตรยากนะครับเพราะว่า ยาหลายๆตัวนะครับพอทานเข้าไปแล้ว มันจะลดความสามารถในการตั้งครรภ์ลงนะครับหรือบางทีอาจจะมีผลต่อรังไข่นะครับทำให้เวลาจะมีลูกต้องมีลูก เวลาจะมีลูกก็จะมีลูกยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ต้องให้ข้อมูลไว้เผื่ออย่างนี้เผื่อใช้ไปกินไปยกตัวอย่างเช่นการให้ยาเคมีบำบัด เรารู้อยู่แล้วว่าการให้ยาเคมีบำบัดปุ๊บ รังไข่จะฝ่อเร็วนะครับเพราะนั้นก่อนให้ยาก็ต้องบอกก่อนว่ายากลุ่มนี้เนี่ย มีผลกับการตั้งครรภ์ในอนาคตนะ คนไข้จะได้ตัดสินใจนะเผื่อจะเลือกถูกว่าถ้างั้นหนูไม่ขอเอายาตัวนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนะสั้นๆนะครับอยากให้รู้นี่แหละว่าผู้หญิงทั่วไปจะกินยาอะไรต้องรู้3อันนี้นะครับ 1. ผลการตั้งครรภ์ 2. การคุมกำเนิดและ 3 ว่ามันส่งผลกับภาวะมีบุตรยากหรือเปล่านะครับ ลองไปหาอ่านกันได้นะฮะใน FDA นะครับปริ้นฟรีได้เลยนะฮะอันนี้ เนาะโอเค ขออนุญาตทักทายนิดนึงนะฮะ คุณธีรรัตน์สวัสดีครับหมอไม่ได้ ตอบคำถามเนาะต้องขออภัยด้วยนะวันนี้นะครับ มีคนดู24คนตีหนึ่งยังมี24คนเนาะสุดยอดเลยนะครับคุณแสงเดือนสวัสดีครับคุณ กุยเหรอใช่ไหมครับตามหมอง่วงมากนะ <laughs> ง่วงจริงนะฮะ คุณสินนิสาสวัสดีครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันแม้จะเป็นตีหนึ่งก็ตามนะครับ ขอไปนอน <laughs> นะครับผมโอเคแล้วไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ